ท่านอธิบดีฮะเรื่องของการส่งเสริมเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับเกษตรกรโดยเฉพาะข้าวพันธุ์พื้นนุ่มที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมตอนนี้ทางกรมการข้าวดำเนินการยังไงบ้างฮะ
คือปกติแล้วเนี่ยเรา เรามีสายพันธุ์ข้าวพืชนุ่มเนี่ย
อืม
ที่ไม่ไม่ ถือว่าดีแล้วก็ไม่แพ้ต่างประเทศอายุกันใกล้เคียงกับต่างประเทศเนี่ยมันมี มันมีหลายสายพันธุ์นะครับมันมีกขแปดสิบแปดสิบเจ็ดกข
ครับ อืม
เจ็ดสิบเก้า อย่างแปดสิบเจ็ดเนี่ย อายุก็ ไม่ถึงร้อยประมาณร้อยห้าวันใกล้เคียงกับพันธุ์ข้าวสายพันธุ์ต่างประเทศ
ครับ
นะครับไม่แตกต่างกันมากหลายสายพันธุ์กขสี่สิบสามก็ก็ผลผลิตต่อไร่ก็ไม่แตกต่างกันนะ
อืม
แต่ ก็เราก็สุขปีนี้ยิ่งปีนี้เนี่ยผมได้งบประมาณ ผมได้งบประมาณมาจากรัฐบาลเนาะ
ครับ
โดยการสนับสนุนของพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยให้มีนโยบายให้ไปส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกร
อืม อืม
ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีของของกรมการข้าวเนี่ยเราเราจัดสรรเมล็ดพันธุ์มาทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพัน ตันที่จะขายให้กับพี่น้องในราคาที่ต่ำนะครับคือกิโลอย่างข้าวข้าวขาวทั่วไปเนี่ยเราส่งเสริมให้พี่น้องเอ่อให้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 มาแลกเปลี่ยนหรือว่าให้มาให้มาซื้อกับเราได้ที่กรมการข้าวโดยผ่านศูนย์ข้าวชุมชน
ครับ อืม
หรือข้าวอาสาทั้งในหมู่บ้านเนี่ยกิโลกรัมละสามบาทตอนนี้เราเริ่มดำเนินการแล้วแล้วนะครับ
อืม ครับ
เริ่มดำเนินการไปกำลังดำเนินการก็คิดว่าน่าฤดูกาลนาปังปีนี้อาจจะไม่มากแต่ว่า
อืม
ปังหลังจากมีมีนาเมษาไปแล้วเนี่ย ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดู นาปีนี้ก็น่าจะก็น่าจะเกือบครอบคลุมในโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางหลายจังหวัดนี้เราก็จัด จัดเมล็ดพันธุ์
ครับ
ลงไปให้เราจะทำติดต่อกันสามปีสี่ปีจนครบหกสิบล้านหกสิบสองล้านไร่
ครับ อืม ครับ
เพื่อให้พี่น้องได้เปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ
อืม
แล้วเราก็ แล้วก็ สามารถที่จะเข้าถึงเมล็ดพันธุ์ได้ได้ได้ทุก ได้ทุกพื้นที่
ครับ
วันนี้เราจัดตั้งศูนย์ศูนย์พันศูนย์อ่าศูนย์ข้าวชุมชนทั่วประเทศ
อืมครับ
อ่าทั้งหมด หกพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศูนย์
อืม
แล้วก็จะแต่ละแต่ละแต่ละตำบล หกพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตำบลนี้ก็คือ ตำบลที่มีการทำนาทั้งหมดนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างการรวบรวมรายชื่อและการจัดตั้งศูนย์คาดว่าคิดว่าประมาณปลายเดือนมกรานี้จะแล้วเสร็จแล้วแต่ละหมู่บ้านเราจะมีชาวนาอาสาอยู่หมู่บ้านละสามคน
ครับ ครับ
เพื่อที่จะกระจายเมล็ดพันธุ์ดีให้กับพี่น้องเกษตรกรในทั่วภูมิภาคของประเทศให้ให้ ให้มันสมดุลกันแล้วก็ให้กระจายไปทั่ว ให้ให้พี่น้องเกษตรกรสามารถเข้าถึงเมล็ดพันธุ์ได้ได้เร็วแล้วก็ดีที่ผ่านมาเนี่ยการกระจายตัวของเมล็ดพันธุ์ของของกรมการข้าวเนี่ยเนื่องจากว่าบุคลากรของกรมการข้าวเนี่ย
ครับ อืม
มีบุคลากรน้อยแล้วก็แต่งตั้ง ผู้ผู้แทนจำหน่ายผู้แต่ตัวแทนของกรมการข้าวเนี่ยโดยโดยเป็นภาคเอกชนที่รับเมล็ดพันธุ์ข้าวของกรมการข้าวเนี่ยไปจำหน่ายเนี่ยมันอาจจะไม่ทั่วถึงแต่ปีนี้ผมปรับยุทธศาสตร์ใหม่ทั้งหมดแล้วว่าพี่น้องเกษตรกรทุกหมู่บ้านทุกตำบลเนี่ยจะต้องเข้าถึงเมล็ดพันธุ์ได้ได้เร็วแล้วก็คุณภาพดีราคาที่ต่ำ
อืม ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
หลังจากสิ้นสุดโครงการที่เราส่งเสริม ให้ใช้เมล็ดพันธุ์ดีโดยราคาถูกนี้แล้วแล้วเราก็จะ
อืม
ตั้งตั้งตัวแทนของศูนย์ข้าวชุมชนระดับตำบลระดับเนี่ยเป็นตัวแทนที่กระจายเม็ดพันธุ์ไปให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ
อืม
ได้ในเร็ววันนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะพยายามจะไปปรับเปลี่ยนโครงสร้างของ กองทุนหมุนเวียน
อืม
เมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยอย่างเมล็ดพันธุ์ข้าวของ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 เราทุกวันเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นข้าวพื้นขาวพื้นนุ่มเนี่ยยังสิบหกสิบเจ็ดบาทอยู่
อืม อืม
ผมจะทำยังไงเราจะต้องขายเม็ดพันธุ์ให้เขาอยู่ไหมไม่เกินสิบห้าบาทอย่างเงี้ยหรือว่าสิบสามสิบสี่บาทอย่างเงี้ย
ครับ
เรากำลังปรับโครงสร้างเราจะไม่เราจะกองทุนเราเนี่ยมันจะเป็นกองทุนที่ขาดทุนไม่ได้แต่เราก็จะไม่เอากำไรเพราะเป็นกองทุนของรัฐบาลเองที่ตั้งขึ้นมานะครับส่วนข้าวหอมมะลิข้าวหอมมะลิของเรานี่ก็ปรับเปลี่ยนเช่นกันนะครับเราจะปรับเปลี่ยนทั้งประเทศในพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีนี่นะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเรื่อง
อา ครับ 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 อืม
ข้าวกลายพันธุ์เพราะว่าปกติข้าวสามปีแล้วมันก็กลายพันธุ์แล้วก็ทำให้คุณภาพข้าวของเราเนี่ยด้อยลงไปแต่ปีนี้เรากำลังเริ่มต้นทำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จะก็จะกระจายพันธุ์ดีให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ครับ ครับท่านทิบดีฮะย้อนลงมาที่ข้าวหอมพวงนิดนึงฮะทำไมเกษตรกรนิยมปลูกกันค่อนข้างเยอะครับท่านทิบดีฮะ
คือคืออย่างนี้นะครับผมขออธิบายนิดหนึ่งนะครับ
อ่า
เอ่อ เราเนี่ยนะที่จริงพันธุ์ข้าวเนี่ยนะครับพันธุ์ข้าวเนาะ
ครับ อืมอืม
พันธุ์ข้าวเป็นเป็นพืชที่เป็นเป็นมีมีมีพระราชบัญญัติคุ้มครองพันธุ์ข้าว
ครับ
ใครก็แล้วแต่ที่เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวมาที่จากต่างจาก
อืม
ของที่ไม่ได้รับรองโดยประเทศไทยมาปลูกนี่ก็ถือว่าผิดกฎหมายแต่เราจะไปจับพี่น้องเกษตรกรนั้นคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะพี่น้องเกษตรกรเขาก็ได้รับการฟังโฆษณาชวนเชื่อจากภาคคนที่ขายเมล็ดพันธุ์น่ะ
ครับ อืม ครับ
จากภาคอื่นเนี่ยภาคเอกชนเขาก็เขาก็ปกติเป็นเรื่องของพี่น้องเกษตรกรที่ต้อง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 ดำเนินการน่ะ
ครับ
ต้องต้องต้องซื้อเป็นเรื่องปกติของเขา
ครับครับ
เราแล้วเราเราก็ด้วยเนื่องด้วยว่าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ย เออมันมีมันมีบุคลากรที่น้อยมาก
ครับ
นะมันมีบุคลากรที่น้อยเกินไปไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบตรวจอะไรจากภาคเอกชนที่เขาเอาเม็ดพันธุ์เข้ามาจำหน่ายให้กับเมล็ดพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปได้ทั่วถึงมันก็ลอดหูลอดตาไป
ครับ
มากมายแต่วันนี้เนี่ยถ้าผมตั้งศูนย์ข้าวชุมชนในระดับตำบลได้
อืม
แล้วก็มีตัวแทนพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่คือชาวนาอาสาเนี่ยอยู่ได้เนี่ยเราก็จะได้รู้เลยว่าจุดไหน
ครับ
บ้านไหนคนไหนที่ไปทำเมล็ดพันธุ์ชนิดเนี่ย
อืม
ขายแล้วก็ไปจำหน่ายให้กับให้กับพี่น้องเกษตรกรในทั่วไป
อืม
ซึ่งข้าวเราเนี่ยมันข้าวเวียดนามก็ไม่ใช่ว่าจะดีทุกแปลง
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าจะดีทุกสายพันธุ์ไม่ใช่ว่าจะดีทุกแปลง
ครับ
มันเป็นการโฆษณามันเป็นธุรกิจอย่างหนึ่ง
อืมๆอือ ๆ ๆ
ในการปล่อย ปล่อย ตรงนี้ลงไปแล้วก็รับซื้อจากเกษตรกรเกษตรกรเราเราเราต้องเข้าใจว่าเกษตรกรในภาคกลางนะครับ
ครับ เออ
ส่วนใหญ่แล้วนาของภาคกลางเนี่ยเกษตรกรต้องไปเช่านาเขาทำนะ
ครับ
แต่ส่วนน้อยเนี่ย
อืม ๆ ๆ ใช่
นาเป็นของตัวเองเนี่ยมีน้อยมาก
ครับ
ฉะนั้นถ้าถ้ามีคนถ้าเจ้าของนาหรือว่าเจ้าของกิจการที่เขามีนาให้เช่าเนี่ยเขาบอกว่าคุณต้องปลูกอย่างนี้นะ
อืม อืม
เกษตรกรก็ต้องยอมไปปลูกตามตามที่เขา บอก
อืม อืมครับ
ใช่ไหมล่ะเพราะเกษตรกรส่วนใหญ่ของเราอ่ะ ยังมีหนี้สินเยอะแยะเลย
ครับ ๆ
ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะปลูก แต่เพื่อเต็มใจบางทีมันก็มันในเรื่องของธุรกิจ
อืม อืม ครับครับ
เนาะ อันนี้เราเราเข้าใจพี่น้องเกษตรกรดีนะ
ครับ ครับ
ผมจำเป็นอย่างนี้ไงผมถึงบอกว่าวันนี้เราจะทำยังไงให้พี่น้องเกษตรกรไทยเราเนี่ยได้ใช้เมล็ดพันธุ์ที่ดีและราคาต่ำและกระจายความความกระจายเอ่อกระจายเมล็ดพันธุ์ดีเนี่ย
อืม ครับ
ไปให้กับพี่น้องเกษตรกรทั้ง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 ประเทศเนี่ย
ครับ
ได้ได้ดี
ครับ
เราจะทำยังไง
ครับ
ฉะนั้นมันเป็นมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้อง
อืมๆ
เอ่อตั้งศูนย์ข้าวชุมชน หรือว่าพื้นที่ทำนาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยให้ครบทุกตำบล
ครับ
แล้วก็มีตัวแทนของกรมการข้าวที่จะกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีเนี่ย
อืม
ไปให้ไปให้กับพี่น้องเกษตรกรได้อย่างทั่วถึง
ครับ
วันนี้เราเริ่มเริ่มต้นแล้วครับผมเริ่มต้นมาตั้งแต่
อา
ปลายปีที่แล้วผมก็จดทะเบียนแล้วก็ผมก็ทำโครงการ ลด ส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย
ครับ
ใช้เมล็ดพันธุ์ที่ราคาที่ต่ำ
อืม ๆ
ชวนชวนจูงใจ
ครับ
โดยโดยพื้นที่ภาคกลางเนี่ยวันนี้เราจัดโควต้าไปประมาณ เฉพาะข้าวขาวเนี่ย
ครับ
เรามีเราได้งบประมาณมาทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพัน ตัน
อืม
เฉพาะข้าวขาวในพื้นที่ภาคกลางเนี่ย เราทำเราจัดเมล็ดพันธุ์และให้พี่น้องเกษตรกรในชุดนี้ในปีนี้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ตัน
ครับ
นะครับก็ในราคากิโลกรัมถ้าเป็นข้าวหอมปทุมก็กิโลกรัมละประมาณสักสามบาท
ครับ
ถ้าเป็นข้าวขาวทั่วไปหรือว่าพื้นแข็งพื้นนุ่มนี่ก็อยู่ที่ประมาณสักเอ้ยหอมปทุมนี่ประมาณสักสี่บาทถ้าถ้าถ้าเป็นหอม ข้าวขาวทั่วไปก็กิโลละสามบาททั้งพื้นแข็งพื้นนุ่ม
ครับ
เราอยากจะให้เกษตรกรเนี่ยหันกลับมาใช้ข้าวพันธุ์ใดที่ราคาที่ต่ำใช้แรงจูงใจเพื่อสนับสนุนเปลี่ยนข้าวที่มันที่มันไม่มีคุณภาพเนี่ยออกจากประเทศไทยไปให้หมด
อืม
นะครับมันเป็นการโฆษณาชวนเชื่อ
อืมครับ ครับ
ตอนนี้มันหลายเรื่องเรื่องของธุรกิจการค้าเนี่ย
อืม ครับ
เราทำนาตั้งหกสิบสองล้านไร่
อืม
เอ่อที่เกษตรกรหันไปปลูกข้าว เวียดนามหรือข้าว
ครับ
พวงเนี่ยประมาณสักไม่ถึงล้านไร่เนี่ยก็ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้มากมายอะไรมากมายนะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นธุรกิจของคนที่ค้าขายเมล็ดพันธุ์แล้วก็
อืม อืม อืม
เราก็จะเข้มงวดกวดขันนั่นจะให้จะให้สารวัตรของเราเนี่ยออกไปตรวจ
ครับ
ตามร้านค้าต่างๆ
อืม อืมครับ
นะครับ แล้วก็จะประสานกรมส่งเสริมการเกษตร
อ่า
นะครับประสานกรมส่งเสริมการเกษตรในการขึ้นทะเบียนเนี่ยให้ออกไปตรวจสอบแล้วไปไปเช็คไปตรวจสอบว่าข้าวที่เกษตรกรแจ้งมาที่ว่ามาปลูกข้าวพันธุ์นู้นพันธุ์นี้ที่มาขึ้นทะเบียนกับ
ครับ อืม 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 ครับ ครับ
กับกรมกรมเสริมการเกษตรเนี่ยมันเป็นข้าวไทยหรือว่าข้าวเวียดนามตรงนี้เราต้อง
อืม ครับ
หน่วยงานภาครัฐต้องเข้าไปเข้มงวดกวดขัน
ครับครับ
ตรงนี้แล้วก็ไปชี้แจงให้กับพี่น้องเกษตรกรให้เข้าใจ
ครับ
อีกไม่เกินสิ้นเดือนมกราคมเราจะมีข้าวอาสาทั่วประเทศ
อืม
สองแสนสี่หมื่น คน
ครับ
นะครับหมู่บ้านละสามคน ทุกตำบลตำบลที่ทำนาเราทั้งหมดมีทั้งหมด หกพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตำบล
อืม
ก็จะจะเป็นตัวแทนของกรมการข้าวผมจะแต่งตั้งให้เป็นข้าวอาสา
ครับ
ข้าวจิตอาสาเรื่องของเรื่องด้านข้าว
ครับ ครับ
เราก็จะทราบข้อมูลที่ชัดเจนขึ้นนะครับ
ครับครับ
หวังว่าปีต่อไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะเป็นปีทองของพี่น้องเกษตรกรโดยทั่วไป
อืม ครับ
นะครับเราเราไม่ใช่นิ่งดูดายแล้วก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะครับ
ครับ
ข้าวเราพัฒนามา
อืม
ปริมาณพันธุ์ข้าวของเราเนี่ยวันนี้เนี่ยอย่างเช่นกขแปดสิบห้าข้าวพื้นข้าวพื้นนุ่มเนี่ย
ครับ
มีคนต้องการมากนะครับมากมากมายแต่ว่า
อืมอืม อืม
เก้าสิบห้าก็มีเราก็มีพร้อมให้กับพี่น้องเกษตรกรอยู่แล้วแต่ว่า
อืม ครับ
อาจจะการประชาสัมพันธ์ของพี่น้องเกษตรของของของกรมการข้าวเองเพราะมันเป็นหน่วยงานราชการ
อืมอืม อืม ครับ
ในการประชาสัมพันธ์การเข้าถึงแหล่งจำหน่ายร้านค้าต่างๆเนี่ย
ครับ อาๆครับ
มันอาจจะไม่ทั่วถึงผมก็เลยปรับกลยุทธ์ใหม่ผมเลยตั้งศูนย์ข้าวชุมชนขึ้นมาทุกตำบล
อืม ครับ ครับ
แล้วให้ตัวแทนประธานระดับตำบลเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่าย
ครับ
เมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับพี่น้องเกษตรกรในราคาที่ต่ำ
ครับครับครับ
นะครับ
ถ้า
เพื่อที่จะได้เข้าถึง คุณเมล็ดพันธุ์คุณภาพ
ครับ
กระจายทั่วถึงมันไม่แพ้ใครในโลกหรอกครับข้าวในไทยนี่ผมประกันได้เลยว่า
ครับ ครับ <chuckles>
บรรพบุรุษของเรามาเนี่ยเราอย่าลืมนะครับบรรพบุรุษของเราเนี่ยสร้างสร้างพื้นที่รับมีพื้นที่ในการทำนาเนี่ยเหมาะสมที่สุดกับต่างประเทศมากมายก่ายกอง
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ <chuckles>
เวียดนามปีหนึ่งเจอพายุฝนเยอะแยะพม่าเจอพายุฝนตรงนี้ของเราไม่เคยนะครับปีนานๆทีก็จะมีน้ำท่วมสักทีหนึ่ง
อืม อืม ครับ
นะครับ
ครับ ท่านอธิบดีฮะ นิดนึงฮะ กรณีของเกษตรกรที่ประสบปัญหาน้ำท่วมรอบที่ผ่านมาเนี่ยฮะ ตอนนี้ ตอนนี้ทางกรมการข้าวดำเนินการช่วยเหลืออะไรยังไงเป็นพิเศษไหมฮะ
เอ่อกรมการข้าวเราเราต้องเราต้องแยกเป็นสองอย่าง
อืม
ส่วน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 แรก คือเกษตรกรจะได้รับ เงินช่วยเหลือจากภาครัฐไปแล้ว
อ่า ครับ
ทั้งเงินประกันแล้วก็เงินที่จะช่วยเหลือจากไร่ถ้าใครเสียหายโดยสิ้นเชิงก็ ตัวเลขตัวใหม่ที่กระทรวงการคลังออกมาก็น่าจะเป็นไร่ละ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาท
ครับ
ผมคิดว่ามันมันก็คงไม่เพียงพอกับพี่น้องเกษตรกรได้รับความเสียหาย
อ่า ครับ
หนึ่งกรมการข้าวก็ได้ขอ ขอ งบประมาณไปที่รัฐบาลเป็นของงบกลาง
ครับครับ
ไปประมาณพันกว่าล้านบาท
อืม
ที่จะมาชดเชยให้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ที่ปลูกข้าวที่นะได้รับการเสียหายจากน้ำท่วมเนี่ยผมก็จะเอาเมล็ดพันธุ์ดีเนี่ยขอไปเมล็ดพันธุ์ดี
อืม
จากแจกจ่ายให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยจำนวน คนละไม่เกินสิบห้าไร่ไร่ละไม่เกินสิบห้ากิโล
อืม
แล้วก็จะมีสารชีวพันธุ์ต่างๆแล้วก็มีปุ๋ยชีวภาพต่างๆที่จะไปอุดหนุนและก็สนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้รับ กลุ่มนี้เพื่อให้ลดภาระของพี่น้องเกษตรกร คิดว่าโครงการดังกล่าวนี้ก็จะได้เริ่มต้นได้ประมาณต้นปีประมาณหลังจากวันนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินงานทาง
อืม อืม ครับ
ทางฝ่ายธุรการอยู่นะครับ
อ่าอ่า
ก็น่าจะทันฤดูการปลูกที่จะถึงนี้ครับท่านครับ
ครับครับก็เดี๋ยวขออนุญาต ตามขอแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวรอบหน้าขออนุญาตตามต่อนะครับสำหรับเรื่องของการ
โอ้เชิญครับยินดีถ้ามีอะไรก็เชิญครับ
ครับครับ
สอบถามได้ละเอียดได้นะครับ
ครับได้ครับ
ก็ก็ยินดีทุกอย่างก็ถ้ามันมีปัญหาติดใจติดติดตรงไหน
ครับ
ไม่เข้าใจไงก็สอบถามมาได้แล้วก็ฝากเบอร์โทรของของของผมนะ
ครับครับ ครับ
พี่น้องเกษตรกรคนไหนที่ที่ที่ยังไม่ได้ รับการช่วยเหลือหรือว่ามีปัญหาเรื่องต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็โทรมาหาผมได้เลยนะ
ครับครับ
เอาเอาเอาตั้งเอาอย่างนี้เบอร์โทรผมเนี่ยโทรได้ตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนเนาะ
ครับครับได้ครับได้ครับยินดีครับขอบพระ
ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ด้วยให้หน่อยก็แล้วกันครับเพื่อเป็นเพื่อให้พี่น้องแล้วให้พี่น้องได้ติดต่อกับผมโดยตรงและมีขวัญกำลังใจ
ครับครับ ครับครับ
และผมก็จะสามารถส่งหน่วยม้าเร็วของผมเนี่ยลงไปในพื้นที่เพื่อที่จะไปดูแลพี่น้องในจุดนั้นๆที่มีปัญหาครับ
อืม ได้ครับได้ครับขอบพระคุณท่านอธิบดีมากครับ
ฝากเบอร์โทรด้วยนะเบอร์โทรผมมาฝากด้วย
ครับ ครับผมได้ครับได้ครับขอบพระคุณมากครับ
อ่า